สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดก็มีเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำได้ด้วยไมโครเวฟเครื่องเดียวมาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ กับเมนูนี้เลยค่ะ ผัดผักบุ้งปลากระป๋องไมโครเวฟนะคะ ว่าแต่จะมีวิธีการและส่วนผสมยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็ประกอบด้วยอย่างแรกเลยนะคะ คือผักบุ้งจีนค่ะ ผักบุ้งจีนนะคะ เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆประมาณอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะ คือปลากระป๋องนะคะ วันนี้พัดใช้หนึ่งกระป๋องค่ะ น้ำมันพืช กระเทียม ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาล แล้วก็พริกแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะเริ่มจากนำกระเทียมนะคะ ใส่ภาชนะที่สามารถเข้าในไมโครเวฟได้ค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปเวฟให้กระเทียมหอมกันที่ไฟแรงปานกลางหนึ่งนาทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีค่ะ เราได้กระเทียมที่หอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ เริ่มจากผักบุ้งจีนนะคะ ตามมาด้วยปลากระป๋องนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสกันด้วย เอ่อ อย่างแรกเลยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ปิดท้ายกันด้วยสีสันแล้วก็รสชาติเผ็ดนิดนึงนะคะ นั่นก็คือพริกค่ะ ทำการคนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อเราทำการคนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ที่ไฟแรงปานกลางเหมือนเดิมนะคะ ห้านาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งปลากระป๋องเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ นี่นะคะ อืม ตัวผักบุ้งนะคะ กรอบกำลังดีค่ะ แล้วก็ เอ่อ รสชาติกลมกล่อมค่ะ เข้ากับปลากระป๋องได้ดีมากๆเลยค่ะ พัดหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ